เรียนรู้ได้เนี่ยโดยการ ปฏิบัตินะครับลงมือปฏิบัติเนี่ยได้ดีกว่าการฟังการสอนการบอก ผมมาเว้าเนี่ยครับ พี่ๆฟังแล้วก็เห็นตัวผมยืนเว้าอยู่เนี่ยครับพี่ๆก็จะ มีข้อมูลหรือความรู้ที่เข้าไปใน เนื้อในตัวพี่ๆอยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มือใดก็ตามที่พี่ๆลองเฮ็ดเองหรือสามารถถ่ายทอดเองไปบอกคนอื่นได้นะครับพี่ๆก็จะมีความรู้ในเรื่องนั้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นเนี่ยมื้อนี้พี่ๆต้องเปลี่ยนนะครับตัวเองในการที่จะเป็นผู้ที่เอาความรู้เหล่านี้นะครับเรื่องการ ลดละเลิกเหล้าบุหรี่นะครับไปถ่ายทอดให้กับกลุ่มเป้าหมายนะครับที่พี่ๆเลือกซึ่ง มาอ่านเบื้องแล้วมีวิธีการเนาะในการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่มีความหลากหลายและก็แตกต่างกันนะครับฉะนั้นเนี่ยมื้อนี้นะครับก็มา ฉายภาพเนาะให้พี่ๆเห็นว่าเอ๊ะจริงแล้วภาพลักษณ์ของตัวโครงการหลักๆเนี่ยเรามีแนวทางนะครับในการเฮ็ดงาน ใน เรื่องของการลดละเลิกเหล้าบุหรี่จังใดแน่นะครับแล้วก็อยากจะมาส่วนพี่ๆนะครับรวมเป็นแกนนำเนาะในการขับเคลื่อนนำกันในระดับพื้นที่นะครับ เวลาที่มีสื่อ นะครับในโทรทัศน์เนี่ยออกมาว่าเฮามีสถานที่ห้ามจำหน่าย มีสถานที่ห้ามกินดื่มแม่นบ่ครับเฮากินอยู่อบตได้บ่ครับกินเบียร์อยู่อบตได้บ่ครับ
นะคะในในพื้นที่เฮา ตัวนี้นะคะเฮาเฮาก็น่าคิดนะคะว่าเฮา เฮาสิลดนักดื่ม หน้าใหม่หรือว่าเฮาสิให้ความรู้เขาในตรงนี้แบบใดนะคะ เฮาก็สิมาออกแบบกระบวนการกันว่า เฮาสิมีสื่อหยังสิไปสื่อหาเด็กน้อยนำได้นะคะ ตัวนี้นะคะเฮาเฮาเอาไปเป็นเป็น เป็นสิ่งที่เฮาจะ ถือลงไปหาหากลุ่มเป้าหมายของเฮานั่นล่ะนะคะก็ถือว่าเป็นการดื่มนี่ก็สิส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเฮานะคะ แล้วก็ หลังจากเฮาสำรวจข้อมูลแล้วนะคะเฮาก็เลยมีข้อมูลอยู่ในมือนะคะ ขึ้นมาอยู่เอาเอา ข้อมูลในตรงนี้นะคะมาเฮ็ด เป็น โครงการนะคะ เพื่อจะ ส่งเสริมนะคะหรือว่าเสริม สร้างเสริมครอบครัว คน หนึ่ง
เฮ็ดอิหยัง
โอ้ยมีแนวดีๆหน่อยเฮ็ดได้ไหม
หยังแนวดี
เอาเจ้าเราไปเฮ็ดก่อนหมู่นี่
ๆนะ
เนาะ
หน้าตาบ่ดี
บ่มีคนสิมาหาหลายอยู่เพิ่งย่างไปวะพี่
บ่บ่สิไปกับเขาหยัง
อย่าเพิ่งมานี่มานี่มานี่เด้อ
ไหน
อ่าสะสมบุญ
ออกมาสิแจง
สะสมบุญโดยการลดละเลิกเหล้าบุหรี่เพื่อสุขภาพเจ้าของนี่ล่ะ
บุหรี่ข้อยก็บ่สูบเลย
เออลดได้แล้วบุหรี่
ข้อยเศร้ามาหาปีแล้ว
อ่าเหล้าเด้บัดนี้
เราก็กินเป็นบางครั้งยามอยาก
อ่าคันบ่กินนี่ได้บ่
ได้คือกันยามบ่อยาก
หั่นล่ะก็เลยสิพาสะสมเสบียงบุญงดเหล้า
เอางดมันสิได้ขายบ่
โอ้ยก็ขายให้คนอื่นยายเสี่ยงก็อย่ากินติล่ะ
เอาพูดถึง ถ้าเฮาบ่อุดหนุนรัฐบาลแล้วเงินใส่มันเป็นเดือนมันจะ
เออเฮาสะสม
ภาษีรายได้
เฮาสะสมบุญเฮาซอยรัดน้ำแนวอื่น
เออมันได้อยู่
เพื่อสุขภาพ
ยามเจ้ายามเจ้าบ่อยู่ก็กิน
พอดีมื้อนี้นะคะทีมงานมีคุณหมอเนาะเสี่ยงกินยับออกไปเป็นสองเดือนจังซี่หมอลูกก็อยู่สิดูแลนำกันตลอด
มันก็อยู่นำโตเนาะ
เออมันมันสิดีต่อสุขภาพเฮาเอง
พูดถึงถ้าเฮาบ่ได้ไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้มันก็ มันก็อยู่ได้แบบเฮาปล่อยชีวิตสมองแบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาไปเรื่อยๆเฮาก็บ่ต้องไปวุ่นวายกันลางเทื่อก็มีแนวมาให้เฮาคิด มันหาทางออกบ่ได้ซ้ำคนเขาขาตัวตายแม่นบ่
ก็บ่ขา
อืมลางเทื่อเฮาก็เออเครียดคิดไปคิดมา
ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้
เอาแต่ว่าสิรับปากแต่พยายาม
ค่ะโอเค
ว่ามันสิบ่อ้วนท้วนสมบูรณ์บ่
โอ้ยนั่นแหละดีสุขภาพดีเมียเจ้าก็สิฮักเจ้าหลายกว่าเก่า
เราบ่หาติเรายันได้ใช้เงินประกันเนาะ
เจ้าน่ะก็สิว่าโอ้ยพ่อคือดีแท้ออกเราได้เขาก็มีความภาคภูมิใจที่พ่อทำได้
มันแม่นบ่ล่ะพวกเขาล่อเงินตั้งเจ็ดแปดแสนล้าน
บ่ข่อยก็มีคือกันแต่ว่าเขาก็บ่ได้มารอตรงนั้นดอกพ่อ
ขึ้นแล้วเนาะเป็นโครงการลดละเลิกเหล้าบุหรี่ก็คือเราจะมีกิจกรรม อันนี้เป็นใบสมัครเข้าร่วมโครงการที่ให้เซ็นเนาะค่ะเนาะก็คือเป็นเป็นใบสมัครเข้าร่วมโครงการเพื่อที่จะลดละเลิกบ่ว่าจะเป็นเหล้าหรือบุหรี่เพื่อสุขภาพต่อเจ้าของเฮาแล้วก็ทีนี้อ่าทีมอบตเพิ่นก็จะมีกิจกรรมโดยการอ่ากิจกรรมข้างหน้าเนี่ยจะเป็นกิจกรรมเข้าวัดก็คือเฮาอาจจะไปรดน้ำมนต์ไปฟังพระเทศน์เนี่ยจักหน่อยหยังจังซี่นะคะ
ก็ปลูกนะอาศัยของ
ถ้าเฮาคิดว่าเฮาจะลดละเลิกเหล้าเฮาคิดว่าเฮาจะเริ่มลดตั้งแต่มื้อใดคิดว่าเจ้าของคิดว่า
เออ
เป็นมือมือนาซะมือนี้
เอาเป็น
ช่วงช่วงนี้อยู่ในโครงการอยู่อยู่ในโครงการก่อสร้างอยู่
ถ้าสั่นก็เอาเป็นหลังปีใหม่เนาะค่ะเนาะเฮากำหนดไว้ว่าเป็นหลังปีใหม่ไปเนาะค่ะเนาะ
ครับ เพราะว่า
อืม
ปีใหม่ขออันไหนครับ
ปีใหม่ก็ขอจักหน่อยเนาะค่ะก็ค่อยลดเอาจากที่เขาเคยกินมือละมือละมือละขวดเขาอาจจะลดลงก็ได้นะคะค่อยลดลงไปแต่ถ้าเขาสา
เป๊กนึงสินะคะ
ถ้าเขาสามารถลดได้ทางกิจกรรมตัวนี้ก็จะมีใบประกาศให้เพื่อยืนยันว่าเขาสามารถมีการลด เหล้าได้เดือนหนึ่งเขาลงโครงการนะคะลดได้แล้วก็ที่นี่อาจจะได้เป็นได้ต้นแบบชุมชนนำว่าเขาสามารถเฮ็ดได้นะนะคะเนาะมันเป็นการโครงการลดละเลิกบุหรี่เพื่อที่จะให้พ่อใหญ่เนี่ยถ้าสมมติว่างดได้เดือนนึงเขาก็จะมีใบประกาศให้พร้อมกับเป็นต้นแบบ
มันงดได้หรอกคันจักกี่
เออ
งดได้หรอก
งดได้อยู่เนาะเพราะว่าแสดงเพราะว่าพ่อใหญ่ถ้าประเมินแล้วพ่อใหญ่ก็คือบ่ได้สูบหลายน้ำแล้วก็สองก็คือถ้าบ่ได้สูบก็บ่มีอาการเครียดหรือวิตกกังวลหยังเขาลองลดเบิ่งเนาะค่ะเนาะจักเดือนหนึงเนาะค่ะเนาะเอาเริ่มเอาเริ่มหลังปีใหม่เนาะ
เป็นเดือนเป็นหยังก็ได้
โอ้ได้เบิดเนาะค่ะเนาะ
ตาสิเริ่มให้ได้
เห็นหมูสูบก็เอามาอมอมมันก็มันบ่ค่อยแซ่บบ่ค่อยนัวก็ทิ้งไปมันเป็นของคิดได้เฮ็ดได้ยะตาวาริวะหาปูราปาริปูเรนติสัพพลาอิวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิติตังปฏิ
การเท่ากับมีสัมตาว่าสนใจเขาด้วย
ผมก็อยู่อยู่แนวสิผมก็เขาบ่เป็นหยังนะคะ
ค่ะนี่ละรายละเอียดคือบอกให้ฟังนี่ละก็คือ
เราบ่อยากเขา
มาส่วน
เราอยากได้หยุดบ่ได้จริงๆนะ
แต่เป้าหมายของโครงการนั่นก็คืออยากให้เลิกจักเดือนหนึงถ้าสมมติว่าเลิกได้เดือนหนึงแล้วก็สิมีเขาเอิ้นหยังก็
ใบสะสมบุญ
ใบสะสมบุญให้ค่ะ
สะสมเสบียงบุญแล้วสิพาไปหลอก
ก็สิพาไปทำบุญกับวัดกับหยังนี่นะคะแต่ก็สิบ่วัดไกลดอกเป็นวัดแถวบ้านเฮานี่ล่ะ
ไม่บอกมานะผมคิดอยากนะแม่เออแช่เย็นเมื่อกี้กินหนา
เราแช่เย็นน่ะ
เรา
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์เขาก็อยากยากนะจะที่ไปกันสปอนเซอร์เนี่ยขี่รถไปกับพี่จิ๊บสิบบาทก็ดีนานสิบบาท
เวลาเวลาเฮ็ดเฮ็ดเวียกเมื่อยๆเนาะเฮาควรที่จะกินน้ำเข้าไปได้หลายพอบ่ควรกินเหล้ามันบ่ล่ะสปอนเซอร์มันก็สิมีเกลือแร่มีน้ำเฮาก็กินสปอนเซอร์แทนเหล้าเหล้าน่ะมันมีมันมันเป็นสิ่งที่บ่ดีนะค่ะกินเข้าไปสมมุติว่าร่างกายเฮาเมื่อยเฮากินมันก็สิแห้งเมื่อยกว่าเก่า
เกี่ยวกับเรื่องแต่แต่ผมคิดนะคิดมวนมากคิดมวนมากคิดมวนมากใจไปคิดกันนะว่าอารมณ์ก็ดีอารมณ์ก็ดีนะ
สดชื่นอารมณ์ดีขึ้นมาเลย
ฟังเพลงกับมวนนะบางทีกันไปกินอาหารมันอารมณ์บ่ดีฟังเพลงกับบ่อยากม่วนเลย
หงุดหงิดแม่นบ่อยากให้ลูกให้เมียไปซะแล้วบ่
หงุดหงิดอย่างนี้จะเพลงตู้เพลงตาม
มื้อนี้ว่าสิมาส่วนเขาร่วมโครงการลดเหล้า ปกติพ่อกินคู่มื้ออยู่เนาะ
กินคู่มื้ออยู่เรา
กินหลายอยู่บ่
บ่ได้ตัวหรอก
กินหลายอยู่บ่เบิดมื้อละเท่าไหร่
มื้อละหลายเป๊กอยู่
หลายเป๊ก
พ่อพ่อขวดบ่พ่อขวดน้อยขวดใหญ่บ่ต่อมื้อนั่น
เหล้าขาวเนาะเรากิน
ค่ะแม่
เหล้าขาวนะ
มื้อละจะแก้วคะจะเป๊ก
สามสี่ห้าแก้วนี่ล่ะ
สามสี่ห้าแก้ว
เป๊กละเศร้าบ่เป๊กละเศร้าก็ขวดน้อยนึงก็ได้แต่สามสี่ห้าแก้ว
หนึ่งขวดหน่อยเนาะบ้านนี้พ่อคิดว่าสิลดลงได้บ่
สิลด
หลังปีใหม่
มื้อนี้ห้าเป๊กมื้ออื่นสามเป๊ก
กทมก็บ่อยู่บ้านจักเทื่อ
พอดีมื้อนี้อนามัยทบแวงรวมกับอบตคำเปียนะคะมาเชิญชวนเนาะเป็นว่าละลดบุหรี่เนาะค่ะเนาะปกตินี่กินเป็นบางเทื่อเนาะค่ะเนาะเราเนาะ
กินเป็นบางมื้อแล้วก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาจจะเทื่อหนึ่งหรือสองเทื่อบางเทื่อ
ก็ถือว่าบ่ดี
เป็นเป็นเหล้าขาวหรือเหล้าผสมหรือ
มันก็แล้วแต่สถานการณ์
เน้นเหล้าขาว
แต่มี
ชวนชวนละเหล้าลดเหล้าเนาะปกติกินกินเหล้าอยู่แม่นบ่คะ
เป๊กของเสือ
เป๊กส่งเป๊กคู่มือเนาะ
ทีมนี่ล่ะค่ะเฮาก็สิส่วนไปนำกันกับไปรวมนำกันนะคะ
บ่ได้บ่อ้ายได้อยู่เนาะ
เคยบวชอยู่ทำสมาธิได้อยู่
มาเลขที่ยังคือค่ะ
ตอนนี้ภาคลดหมายถึงว่าจะกินจากมื้อนี้จากเบียร์หกขวดก็สิพาให้ลดเหลือจักสามจังซี่นะ
คือบ่ลดขึ้นคือลดลง
รถจังได๋ก็รถแต่ว่าก่อนก่อนวันที่สิบก็ก็เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ให้เฮาตั้งเป้าเอง
ก็ของมึงเป้าหมายก็ของนะคะว่าสิเฮ็ดจังได
เพราะว่าอันมื้อเว้าแว่ๆนี่สิบ่เท่าใดเด้
จะเบิ่งภูมิในตัวเจ้านะเจ้าสิลดได้ซ้ำใดนะ
มันต้องเอาใจ
ที่เขาที่เขาโชว์น่ารักทางสังคมนะคะ เกี่ยวกับการลดละเลิกเหล้าบุหรี่นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรม
ระยะเรื่องคือของเมาสุดท้ายท้ายสุดเราก็ไม่มีข้อในฐานะที่เรามีความสุขความเจริญเป็นเรื่องอยู่วันนี้สุขะพระอธิษฐานธรรมการทรงมาเป็นสุขที่เราเราที่ฐานที่มาเป็นว่าหลวงพระบุญนะอะไรเช่น
ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต
โอ้ยไปบอกแง่มันแม่พี่น้องโตอยู่ว่าเฮ้ยเมามาเรียกไปนั่นโอ้ยจะได้เลยเนาะบอกสำหรับผู้เมามากัก ขาดสติ เออบ่ต้องอืมบ่อายบ่อายหมู่ เออ ก็เลยว่าเป็นหยังบัดนี้ก็คือว่ากัน ทอนปัญญาคือบั่นทอนปัญญาสติปัญญาเฮาก็ต่ำน้อยถอยลงเรื่อยๆนี่คือผลเสียของการดื่มน้ำเมา อ่าผลเสียของการดื่มน้ำเมา
ปาณาติปาตา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนา เยโย เววะ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมมนังนิธิตัง
อามะ ภันเต
ของเฮานะคะเนาะ ก็รู้สึกว่าก็ดีค่ะ เอ่อจากจากที่
นังอาคาปะโต สมโมทติสุนาคตัง
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
มานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
เอาที่เรามาโลดเลยอ้าวใช่ยา ไปดีเรื่องเรื่องถวายปัจจัยเป็นต้น
ว่าสิงดในช่วงนั้นนะ
พยายามพยายามพยายามจะลด
ถือว่าถือว่าอันนั้นนะคะถือว่าเราก็ ตั้งเป้าดีนะคะ
สูบไปเรื่อยแล้วมันถึงย่างยิ่งทรงเอาอยู่ ไปหาป่วยหาห่วงสูบ ถ้าสูบมันจะมีแห้งถ้าอยากเขามาสูบยามันมีแห้งตัว มันจังไงอยู่ มีแห้ง ถ้ามันสูบก็โอ้คือจังลอยเองผมว่า เพราะว่ามันติดเดียวนะเนี่ย
เจ็ดสิบถึงสามโล ต้องกินกับปลอดโปร่งมาก่อนว่า ท่านได้กินเหล้าเข้าไปมีความคิดแบบ เลาะอย่างเดียวนะครับ นะครับ แต่ว่ามียังแค่ประสบการณ์หลายครับมีทำเนี่ยครับขอบคุณครับ
บอกคุณลาอยู่ ที่บอกลูก บอกหลาน ต่อไป ผมก็ สิเลิกแต่มื้อนี้ต่อไป แต่ว่าเลิกอีหลีแล้วครับแต่ว่าก็สิลดไปคือเพิ่นว่านี่นะครับ เล็กน้อย มื้อเล็กมื้อน้อยมื้อละ
ไปทำลายปอด ทำให้ปอดอักเสบทำให้ปอดหายใจบ่สะดวก เขาจะเกิดไอขึ้นมา คือยาสูบ ทุติยัมปิ มยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
แบบอย่างให้รุ่นหลังๆต่อไปนะคะ แล้วก็ขอให้ มีโครงการแบบนี้ต่อไปค่ะ
มันขึ้นอยู่กับตัวเราเอง สาเหตุที่ลดนี่ก็คือหมายความว่า ได้เข้าร่วมโครงการก็เลยเฮ็ดตามโครงการเพิ่นว่าให้ค่อยลด แต่จริงๆอยากให้เลิกเลยก็เลิกได้นะ คือตอนนี้มันยังมีพอได้สูบอยู่ก็สูบไปมื้อละม้วนสองม้วนครับผมครับ
โอเคค่ะ
แค่นี้นะครับ
ปรบมือให้เพื่อนค่ะ ส่วนมากจะเป็นเรื่องตุลาเนาะ ไปเรียนให้หมู่เบิ่งสินะคะ ใครเขาร่วมโครงการสูบบุหรี่คะหมูยกมือแน่ค่ะ สูบสูบบุหรี่อยากเรียนกันบ่ พอแล้วเนาะค่ะเนาะ โอเค กิจกรรมต่อไปนี้แล้วค่ะจะให้ทุกคน ทุกคนที่อยู่ในทีมเนาะร่วมไม้ร่วมมือกัน
เนี่ย
เริ่มเริ่มเริ่ม
ห้ามเว้าครับห้ามเว้า
เด้อ ว่าเพิ่นสิวาดอิหยังใส่หลังนั่นคือว่า
บ่ให้ปากเด้อค่ะเด้อบ่ให้ปากว่ามันอีหยังเด้อ
ปากต่อ
อ่าคนที่สองคนที่สาม
วาดต่อไปค่ะ จำได้ที่บ่
ปากทางสวนเห็ดเห็นไหมตรงโค้งเมื่อก่อนมันเป็นสองเลนนะครับเลนสวน ออกจากตะการเพื่อจะวิ่งเข้าเมืองจะไปสนุกต่อ มองเต็มที่เลยรถ เก๋งคันสีดำเก้าหกศูนย์ เก้าหกแปดเจ็ด
อบรมโครงการลดละเลิกตรงนี้นะครับ คอยลดลงมาลดลงมาเรื่อยนะครับ จากมือหนึ่งก็คงสิเลิกได้นะครับขอฝากขอ
ไปที่หมวด
ลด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 ลงมา